ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ Galama เกมเมอร์ครับ แล้วก็มาอยู่ game มิวเซิร์ฟเถื่อนครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็เวลประมาณสามสิบสองแล้ว สามสิบสี่ครับ อี พี มันก็คูณเก้าเก้านะ ผมก็ว่าไว้ดี ถามไอ้เชี่ยนี่แม่งกากไอ้เหี้ยไม่เล่นเซิร์ฟจริงวะ โอ้ไม่ได้นั่งว่างเวลทั้งวันซะหน่อยครับ กูนั่งว่างทั้งวันก็ดีอยู่ เขารัวปาร์ตี้เลย ตังก็มีประมาณสี่ ใครอยากเล่นด้วยผมก็ เขียนใต้ description ครับ เดี๋ยวส่งเว็บ ลิงก์โหลดไปให้อะ ถามว่าโหลดยังไง สมัครยังไงได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสอนครับ คลิปนี้แม่งจัดเต็มเลย เอายาวเลย ซื้อออฟโหลด ผมก็ได้จุตีมาแล้วหนึ่งรอบ ไอ้สิงออฟลอดนี่มันไปทำอะไรผมไม่รู้นะเป็นไงเนี่ย ตัวเบียนอ๋อไว้ พี วี พี ครับ ชิงปราสาทประมาณนั้น ชิงนี่ ชิงชิงปราสาทนี่ทุกวันอะไรก็ไม่รู้ น่าจะวันอาทิตย์ครับ น่าจะวันอาทิตย์ประมาณเย็นๆนะ ตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้ววะ แปดสิบเก้า ไปเดี๋ยวนี้ครับ เวลไวกว่าครับ แล้วออกจากตี้แม่งเลยแม่ <coughs> นี่ก็เป็นมิวเถื่อนเซิร์ฟ ยู เอ็กซ์ นะครับ มิวเถื่อน X เขียนไปครับ มิวเถื่อน X อุ๊ย เชี่ยไวรัสขึ้นทำไมวะ อันนี้มันไม่มีไวรัสครับ อันนี้เป็นไวรัสของไอ้พวกโปรแกรมอะไรไม่รู้ครับ ไม่ใช่อันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาดาวน์โหลดนี่แม่งก็ต้องปิดไวรัสด้วย ต้องเก็บตังค์ครับ สำคัญครับตังค์ เจออะไรสีทองแม่งเก็บให้หมดอะ คืออะไรไม่รู้ครับ เก็บไว้ ตอนนี้ผม เล่นแม่งก็เล่นง่ายเดียว ตีหนึ่งตัวแม่งก็ขึ้นแล้ว อันนี้ผมก็เล่นเล่นสายเลย Knight นะ น่าจะเป็น Knight นะครับ Dark Knight ครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะ ครับ Dark Knight ครับ มันก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหก หกหรือห้าจำไม่ได้ครับ ตัวละครนะ มีหลายอาชีพครับ ถ้าเป็น magic นี่ก็ต้องเวลสองร้อยยี่สิบถึงจะเอามาเล่นได้ ถามว่าซื้อของที่ไหน ซื้อได้ครับ หาก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ เพราะมันจะแจกตังค์เขาเก้าสิบเก้าล้านครับ เสียง game แม่งอาจจะดังกว่าไมค์ผมครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ฟังฟังไปเถอะ เผื่อจะได้ยินเสียงผมนิดๆอีกหน่อย ถาม ถ้าถามว่า เฮ้ย ทำไมมึงไม่ combo วะ ผมบอก combo ไม่เป็นครับ ผมไม่มี skill ม้วนครับ เลย combo ไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย ครับ เดี๋ยวขอ พักแป๊บหนึ่งครับ เออ กลับมาแล้วครับ เพชรแม่งก็มีขายนะ ชาอุงชาออส เพชรม่วง เพชร เพชรชมพู มีขายหมด มันก็มี ไอตีซ่อมด้วยครับ มันพังครับ ต้องซ่อมด้วย ปีแม่งก็จะพังครับ ต้องซ่อมกันครับ เอ้ย ไม่ใช่ซ่อมดิ เวลไม่ถึง เป็นบั๊กครับ ครับ กด กด เอ็ม เพื่อไปดูว่าจะไปแผนที่ที่ไหน เอ้โรเล่นอะไรเนี่ย กดไปแม่งเลย ครับเนี่ยเมืองเกิดของ Dark Knight ครับ เป็นไงครับ ไอ้ที่คนยืนอยู่ตรงนี้ก็คืออาชีพ magic นะ โหด โหดสุดยอด <coughs> เดินมาข้างไหนก็เจอไอ้คนขายของครับ ของพวกนี้ไว้ทำ quest ไว้ทำอะไรอะ อันนี้ ปรากฏ Magic Stone ที่จะใช้ในวัดไปอย่าง dungeon อืมอืมอืม เลเวลที่แปดสามร้อย ไอปีกนี่ซื้อที่ไหนทำยังไงอ่ะ ครับ นี่ครับ ปีก ต้องอาชีพคลาสสามครับถึงจะทำได้ครับ เฮือเฮือ อะไรเนี่ย ปิดแล้ว อืม เก็บวิว นี่นี่นี่ มีน้อยครับได้เยอะไม่รู้ ตัวละตัวละเวลครับ ถามว่าจะ กดเนี่ยกดคนอย่างนี้ได้ไหมครับได้ครับ ถามว่ากดยังไงอะครับกดตัว C T R L ครับ กดหนึ่งทีครับแล้วก็ชี้ไปตรงที่ ที่เราจะตีครับตีคนครับ แล้วก็ใส่ skill แม่ง นี่คืออะไร อะไรไม่รู้ เที่ยวที่นี่ครับไวดี ค่า status นี่ก็เต็มทุกช่องหกหมื่นห้าครับ ตอนนี้ก็หมื่นสองแล้วยังกากอยู่ เฮ้ย เก็บตังค์ก่อน ต้องเข้าไปข้างในในหน่อยครับมันจะเจอปีศาจเยอะ สุดยอด นี่ครับตรงนี้ครับเยอะดี ตรงนี้ครับเยอะ เยอะสุดยอด มีคนมาเก็บก่อน ไม่ มาเก็บ มาเก็บ ไม่ โหยเชี่ย ที่เลย เข้ามาในก็ได้ เก็บตรงนี้ก็ได้ เก็บตรงนี้ก็ได้ครับ ไวเหมือนกัน <coughs> อืม ชุดเก็บตังค์ด้วย อืมอืม ไปด่านต่อ ด่านอื่นต่อ ครับด่านนี้ครับ คาทูคาทูลูทาวเวอร์ อะไร too low level to enter อ๋อ เวลยังน้อยครับ ไปไม่ได้ ไปได้สิ เทพแล้ว ไปได้ กวนวะ ไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ไปดีได้ ดินแดนสวรรค์ สองหมื่นเจ็ดพัน เจอกันได้ครับ มาเล่นด้วยกันครับ มาเก็บเวลด้วยกัน อือหืออือหือ มาเล่นนี่ไม่ได้มาโปรโมทเลยนะเนี่ย เราต้องเล่นครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทอย่างหนึ่ง ในที่สุดก็มาได้ ในที่สุดก็มาได้ครับ ในที่สุดก็มาได้ โหดมากตอนนี้ สุดยอดแต่ไม่ไหวครับ ของแรมีไหมตอนนี้ ของแรเป็นสีทองกับสีม่วงนะ สีม่วงนะของแร ของสีทองนี่กาก ตังตังไอ้ป้อมนี้เราตีไม่ได้ครับ มันเป็นกับดักครับ แม่งยิงอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์แม่งไม่ตายสัก อือหืออือสองร้อยห้าสิบอ่ะ ไปไปไป ครับมาเจอเยอะครับดีดีเวลจะได้ไว ถามว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเยอะจังดูครับร่างกายห้าพัน แล้วเซิร์ฟจริงนี่เต็มประมาณสามพันสี่สามห้าพันเซิร์ฟจริงเต็มห้าพัน มันไม่สะใจครับเราต้องเต็มถึงหมื่นห้าครับ อืมอืมสองร้อยหกสองแล้ว ได้ ครับมาต่อครับ เดี๋ยวเวลสามร้อยจบคลิปเลย
หมายของสำนักงานกกต ได้คุยกันกับสภาเรียบร้อยแล้ว
เดียวครับสามร้อย
คำวินิจฉัยของคณะตุลาการจากศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งว่าจะให้จัดการเลือกตั้งใหม่ภายในกี่วัน เพราะว่ากรอบเวลาในการจัดการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติ
อือ ไม่เยอะสิทำไมน้อยจัง ก็ตัวอะไรดูแมป
และ
อือหือมันเยอะครับ พลังพลัง
โดยมีนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเป็นประธานการประชุม
ตัวครับ
ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ไปได้ยังวะ ด้านอัน
มีความเห็นจากหัวหน้าพรรคไทยไทยด้วยนะคะดออนุทินชาญวีรกูลค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเออใช่แหละ
ก็ระบุว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายนั้นเคารพทิฏฐิ
ไปเลยเฮ้ยเชี่ยของดาร์กไนท์อย่างอย่างแน่
หันหน้ามาพูดคุยกันเพื่อร่วมหาทางออกเพราะว่าประเทศชาติในขณะนี้เสียหายมามากพอแล้ว เช่นเดียวกันกับนายสนธยาคุณปลื้มหัวหน้าพรรคพลังชลนะคะที่วันนี้ออกมาให้ความเห็นว่าการที่บ้านเมืองจะเดินหน้าต่อไปได้ก็อยากให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียหันมา
ครับตรงนี้ไวสุดยอด เทพเจ้าเลยตรงนี้ เทพเจ้าครับด่านนี้อื้อหืออย่างเยอะ
ค่อย ร่วมกัน
อันนี้ครับที่นี่ก็คือไว้เปลี่ยนคลาสสาม
เรื่องการปฏิรูปแล้วค่อยเลือกตั้งซึ่ง การ
เวลอย่างไวอ่ะ
กันให้ดีสารรัฐธรรมนูญ ค่ะด้านของแกนนำสช ว่า การของว่าที่นายกรัฐมนตรี
มีติมีติแล้วเทพไหมไม่เทพ
นั้นมีการกล่าวว่าค่ะ โดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำ ส่วนตัวนะคะเตรียมแถลงข่าวว่า
เดินเข้าไปหน่อยก็จะเจอ
ที่นาย
ไอ้ค้อนกับธนูแล้วนักเวท
แรก
ต้องเดินไปใกล้หน่อย
รัฐศาสตร์
ตัวละครผมชื่อชื่ออะไรวะลืม ชื่อ เค โอ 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 ซา โอ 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 โอซา เท่ดิ ชื่อแม่งเขียน นี่เพชรยังดีเพชร เอาไปขาย ไอ้กากเกมนี้ผม กากแล้วไงอ่ะ กากแล้วไง ไม่ไม่ไม่แต่กาก ครับ จบจบจบคลิปแค่นี้ครับ เจอกัน part หน้า